สบายใจละโล่ง เอ๊ love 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 แข็งแรงด้วยกันทุกคน bye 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 ตรงนี้จะมีคนเยอะจะดูว่ายอดมันขึ้นเยอะไหม หวานเกิน เสียเหงื่อเล็กน้อยยามเช้าเนาะเซลองเนาะ bye bye นะ bye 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 ยามมีพกน้ำเปล่ามาได้กินน้ำเปล่าพกร่มมาด้วยเนี่ยสารพัดเลยกระเป๋าใบนี้ แล้วเดี๋ยวก็ไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับกันนะจ๊ะ ยังเดินได้นะย่าเดินได้อยู่ จะให้ดูบรรยากาศ คนทำงาน เนี่ย ดูคลองช่องนนทรีนะคะ ผู้คนไปทำงานยังเยอะยังเยอะอยู่นงรักอ้าวนงรักกำลังมาโอเคโอเคเดี๋ยวแถมให้นงรักแป๊บหนึ่ง มาสถานีรถไฟฟ้า อะไรนะช่องนนทรี กำลังจะลงไลฟ์พอดีเลยจ้ะน้องนงรักมาเดี๋ยวแถมเวลาให้อีกสัก2 นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวก็ bye bye วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะ วันศุกร์พรุ่งนี้ย่าอาจจะเข้าไป สุพรรณบุรีต่างจังหวัดเอาบรรยากาศต่างจังหวัดมาดูบ้างเนาะ นะแป๊บแป๊บหนึ่งเนาะ รับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นกันนะคะทุกคนย่าก็ไลฟ์มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> พอดีน้องเข้ามาก็เลยอ่ะคุยกันนิดนึงเนาะ รัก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 ทุกคน love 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 ทุกคนจ้า เนาะแข็งให้แข็งแรงขอให้ร่ำรวย แข็งแรงแข็งแรงทุกคนนะคะ <laughs> มาดูบรรยากาศ สถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรีผู้คนยังไปทำงานกันอยู่ ดูเดี๋ยวเราลงไลฟ์กันแล้วล่ะโอเคนะเพื่อนๆนะ love love นะคะขอให้แข็งแรงขอให้สดชื่นกันทุกคนทุกคนจ้า bye bye จริงๆแล้วนะน้องรักแม่ไก่เอ้าแม่ไก่ กำลังจะลงพอดีเลยค่ะแม่ไก่ <laughs> ไปได้ชามาแล้วแต่ว่าลืมสั่งหวานน้อยเลยได้หวานเจี๊ยบมาเลยอ่ะ <laughs> ได้ชาหวานเจี๊ยบมา <laughs> หวานเจี๊ยบใส่มะนาวแล้วก็น้ำผึ้งด้วย นี่หวานเกิน หวานเกิน นี่เลยค่ะ อย่าเพิ่งลง <laughs> มาเยอะใช่ไหมคะ มาเยอะใช่ไหมคะ <laughs> เลยแถมอีกหน่อยแถมอีกหน่อยน้องอ้ำมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะน้องอ้ำทำงานเถอะลูกขอบคุณมาก ยืนดูรถไฟฟ้ามุมเนี้ยชอบนะ ไม่พอดีย่าเดินมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะน้องนงรัก <laughs> ปกติย่าจะลงแค่ครึ่งชั่วโมงพอ อันนี้พอดีน้อง จังหวะคนเข้ามาในช่วงนี้มันเยอะไงดันดันดันพี่ยูดัน8 ล้านคนดูเนาะ ต่ออีกนิดนึงได้ค่ะได้จริงๆมุมเนี้ยสวย มุมเนี้ยสวยเห็นตึกเยอะๆเนี่ยสวยนะคุณสุพจน์ขอบคุณค่ะอ๋อดันได้ดันได้ไม่เป็นไรเนาะดันให้ได้1 ชั่วโมงก็แล้วกันเนาะเอางั้นไหม <laughs> เดี๋ยวก็ไฮไลท์อีกนิดนึง ดีไหมคะไฮไลท์อีกนิดนึงวันก่อนไฮไลท์แล้วไม่ติดโอ้อยู่บ้านพอดีช่วงเนี้ยเด็กสอบเสร็จเดี๋ยวย่าก็จะไม่ค่อยมีเวลาแล้ว เพราะว่าเด็กๆอยู่บ้านไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ <coughs> ก็เลยขอเวลาตรงนี้อีกหน่อยแล้วกันเนาะ ขออภัยน้องอ้ำขออภัยน้องเซลองเด้อนะน้องเซลองกับน้องอ้ำเข้า มาเติมร้ายย่าตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยค่ะพอดีย่าไลฟ์มาตั้งแต่เดินจากสีลมมานี่เลยค่ะ นี่มาถึงจะถึงสาทรแล้วแต่ว่าวนหน่อย วนตรงหน้าตึกแบงก์กรุงเทพมา ได้เหงื่อซึมๆแล้ว ก็เลยมาแอบเอาชา มะนาว น้ำผึ้งแอบใส่น้ำผึ้งมาด้วย หวานหวาน มาดูวิถีคนทำงานเนาะแล้วก็ได้กำลังใจ วันก่อนน้องอาร์ต เขาชอบทำอาร์ตพาบินนะเขาก็พาไปดูนู่นนี่นั่น เขาก็ทำคลิปดีๆเลยแหละบอกมาเดินแถวเนี้ยมันก็สดมันก็ได้พละกำลังเนาะคนคึกคักคึกคัก จริงนะคะจริงนะคะ เดี๋ยวขอไฮไลท์ตรงนี้หน่อย